ยังไม่หยุดค่ะ บึ้มสนั่นรายที่ 11 เส้นหยุดยิงทิพย์ เขมรเหลี่ยมจัดดึงฝรั่งเศสหนุน-ลั่นไม่รับเขตแดนค่ะ ใครบอกว่าหยุดยิงแล้วจบ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่สัตตาโสมอีกแล้ว ในขณะที่ไทยเราก็ทำตามกฎกติกาเข้าเคลียร์พื้นที่ แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับคืนมาเนี่ยคุณผู้ชมมันก็คือเรื่องของกับดักอีกแล้วค่ะที่ซ่อนเอาไว้ จนทหารไทยจะต้องเสียสละซ้ำแล้วซ้ำซากเป็นรายที่ 11 และงานนี้ก็ชัดเลยค่ะว่า 72 ชั่วโมงที่ผ่านมาอาจจะเป็นแค่เกมยื้อเวลาหรือไม่ เพราะว่านายฮุนมาเนตก็ออกมาประกาศเปล่าๆว่าเขมรไม่ได้แพ้แถมยังวิ่งเต้นค่ะดึงฝรั่งเศสเข้ามาเป็นแบ็กอัพหวังจะข่มเราทางอ้อม โดยล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 29 ธันวาคม 2568 เวลา 11 โมงตรงที่ผ่านมา เกิดเหตุบึ้มสนั่นขึ้นอีกครั้งค่ะที่เขาสัตตะโสมจังหวัดศรีสะเกษในขณะที่ทหารไทยของเรากำลังปฏิบัติหน้าที่เคลียร์พื้นที่ตามภารกิจ แต่ก็มีบางคนเล่นสกปรกค่ะนั่นก็เลยส่งผลให้จ่าสิบตรีสุจินต์ จิตกรียาน สังกัดกองพันทหารช่างที่ 8 กองพลทหารม้าที่ 1 ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขาซ้าย และนี่ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งที่ 11 แล้วค่ะ ทั้งที่ก็อยู่ในช่วงเวลาข้อตกลงหยุดยิง 72 ชั่วโมง เพื่อเป็นการเปิดทางให้เจรจาและลดความสูญเสีย ในขณะที่ทหารไทยของเราค่ะ ก็กำลังถูกหามออกจากพื้นที่พร้อมกับบาดแผลอีกฟากฝั่งหนึ่งค่ะ บนโต๊ะเจรจา กัมพูชาเนี่ยกลับเดินเกมรุกทางการทูตสวนกลับทันที ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีรายงานยืนยันจากสื่อกัมพูชาค่ะว่า คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือว่า JBC ทางฝั่งกัมพูชา ได้ส่งบันทึกทางการทูตด่วนถึง JBC ฝ่ายไทย เพื่อขอนัดประชุมพิเศษเร่งด่วน ภายในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ ก็คือปี 2569 ในจังหวัดเสียมราฐ และเป้าหมายของเขาเนี่ยก็คือต้องการเร่งรัดให้มีการสำรวจปักปันเขตแดนในจุดที่มีปัญหากันอยู่ อย่างเช่นพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองยาแก้ว รวมไปถึงพื้นที่ทับซ้อนอื่นๆ โดยก็อ้างว่าเป็นไปตามข้อตกลงหยุดยิงที่เพิ่งจะเซ็นกันไป แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือในแถลงการณ์นี้ กัมพูชาระบุข้อความดักคอไทยเอาไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนใดๆที่เกิดจากการใช้กำลัง ซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างย้อนแย้งนะ เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยฝ่ายไทยเองหรือเปล่าที่โดนกระทำก่อนตลอด ฝั่งนั้นค่ะก็ทำห้าว พอสู้ไม่ได้กระสุนหมดก็ขอเจรจาตามสเต็ปเดิม แล้วต้องบอกว่าความซับซ้อนเนี่ยมันไม่ได้หยุดแค่2ประเทศเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเบื้องหลังเกมการทูตนี้ดูเหมือนว่ากัมพูชาจะพยายามดึงมหาอำนาจเก่าเข้ามาหนุนหลัง จากการประชุมหารือการเมืองล่าสุดที่พนมเปญมีการเปิดเผยค่ะว่ากัมพูชาและฝรั่งเศสเตรียมยกระดับความสัมพันธ์สู่การเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์อย่างเป็นทางการในปี 2026 โดยฝรั่งเศสเนี่ยก็แสดงท่าทีสนับสนุนกัมพูชาอย่างชัดเจน ทั้งเรื่องของการชื่นชมข้อตกลงหยุดยิง และสนับสนุนกองทัพกัมพูชาผ่านการฝึกฝนทางยุทธวิถี และเรื่องของภาษาค่ะ และจุดที่เราต้องจับตาดูให้ดีที่สุดก็คือความร่วมมือทางด้านวัฒนธรรม เพราะว่าฝรั่งเศสเขายืนยันว่าจะเข้ามาช่วยปกป้องสถานที่ทางประวัติศาสตร์สำคัญ และในเอกสารก็ระบุชื่อชัดเจนเลยค่ะว่ารวมไปถึงปราสาทพระวิหารด้วยค่ะ ภาพรวมตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ามันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่ากัมพูชาไม่ได้สู้แค่ในสนามรบเท่านั้น แต่ก็มองข้ามช็อตไปถึงการดึงฝรั่งเศสเข้ามาค้านอำนาจ เพื่อสร้างความชอบธรรมในเวทีโลกค่ะ ในขณะที่ทหารไทยของเราก็ยังต้องเสี่ยงชีวิตกับทุ่นบึ้มที่ยังเก็บกู้ไม่หมด 72 ชั่วโมงของการหยุดยิงนี้ก็อาจจะเป็นแค่ช่วงเวลาของการพักยกหรือไม่ เพื่อเตรียมเข้าสู่เกมใหม่ที่หนักหน่วงกว่าเดิม ทั้งเรื่องของการทหารและการทูตก็ต้องรอดูกันค่ะว่าไทยจะตอบโต้กลับกี่โมง